สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Eddy Voyage สามหกห้า อีกครั้งหนึ่งค่ะ <laughs> Luxury Fashion and Travel YouTuber ที่มั่นโหนกที่สุดใน สาม โลก รีวิวแบบจริงใจ โดยไม่สนหีสนแตดใดๆทั้งสิ้นค่ะ <laughs> ทางที่เอ็ดกลับมาประเทศไทยก็จะเอาพวกรองเท้าเครื่องหนังอะไรก็แล้วแต่ของ Luxury ของเรานะครับ มา renew ให้มันใหม่ตลอดเวลานะครับ โดยการเข้าไปสปา เพราะว่าอย่างตัวเราอย่างเงี้ยมลภาวะเวลาออกไปใช้ชีวิตอะไรเงี้ยตัวเองเรายังต้องไปสปาเลยกระเป๋าสินค้า Luxury อะไรก็แล้วแต่ Luxury Product Investment ของเราอ่ะมันก็ควรได้รับการดูแลไปสปา และสปาที่เอสส่งไปประจำอันเนี้ยใช้บริการของแบรนด์เอ่อ Alleybagspa มาหลายปีแล้วก็เลยมาพูดให้เขาได้ อันนี้ไม่ได้เป็นวิดีโอสปอนนะคะ ไม่ได้รับเงินไม่ได้รับการจ้างใดๆ appreciate จริงๆอะไรเงี้ยก็เลยมาพูดให้เขาหน่อยลงฟูดให้ดูด้วยว่า before กับ after เป็นยังไงครับ result ที่ได้ต่อไปก็คือดูเอาเองจากตา เพราะว่า camera don't lie กล้องไม่ได้โกหกนะคะอยู่ดูเอาเองว่าเขาทำดีหรือไม่ดี ใบแรกเป็น Hermes Constance ใบนี้ซื้อมา เจ็ดแปด ปีละแล้ว แต่ก่อนนี่คือใช้บ่อยมาก แล้วคือปัญหาของกระเป๋า Hermes Constance เงี้ย E อะไร มันจะ ออกซิไดสีแบบเหี้ยน่าเกลียดมาก แต่ Alleybagspa เอชอบอย่างหนึ่งที่จะบอกว่ามันทำได้ขนาดไหน แล้วราคา reasonable เอสเลยชอบอะไรเงี้ย ก็อันนี้นะครับ ตอนแรกเอสเขาบอกว่าถ้าจะเอาใหม่เลยอ่ะต้อง ดึงแงะตัวนี้ออกมาแล้วเอาไปชุบโครเมียมใหม่ชุบสีใหม่เอ็ดก็บอกอย่าทำอย่างนั้นกับกระเป๋า Hermes ฉันมันเป็น Luxury Investment ของฉันแม้ว่าอันนี้จะใช้ตายไปเลยนะครับ คือหนัง Epsom อ่ะดูดิใช้มาแปดปีอ่ะมันยังใหม่อยู่อ่ะอันนี้ใช้ตอนใช้นี่คือใช้ตายไปเลยนะเขาบอกว่าคุณแค่ใช้ผ้าแคปคอร์ดไปอยู่ไปซื้อตาม Shopee นะเขาแนะนำเนี่ยมันขัดออกมาได้ใหม่ขนาดนี้ไอ้พวกรอยก่อนหน้านี้ไม่ต้องไปนับนะครับเพราะว่าแต่ก่อนเอ็ดบงเอ็ดใช้อะไรขัดหรือว่าใช้ Scotch-Brite ขัดอีดอก Scotch-Brite ที่แบบไม่ใช่ Scotch-Brite ใช้ฝอยขัดหม้อที่เป็นเหล็กอะขัดมันก็เลยเป็นรอยแต่ว่าอันเนี้ยพอขัดให้มันเงามันก็ดูแล้วมันก็ดูดีแล้วข้างในเนี่ยตอนแรกคือดำแบบน่าเกลียดเลยแต่เขาขัดมาแบบอันนี้ประทับใจซึ่ง อันนี้นางทำให้ฟรีนางบอกว่าไม่คิดราคาเพราะว่าไม่ได้ทำสปงสปาอะไรเขาแค่เอาผ้าเช็ดๆให้อะไรเงี้ยเอ็ดก็แบบขอบคุณนะคะคุณโอนแล้วก็ทาง Alleybagspa นะคะขอบคุณค่ะ คู่ต่อไปคือจะบอกว่ามี designer shoe หลายคู่แต่ บอกเสมอนะเมื่อวานก็ไปไปเจเจกับเพื่อนแล้วชอบรองเท้าคู่หนึ่งมากแล้วก็ไปลองแล้วก็เจ็บตีนแล้วเพื่อนก็บอกว่ามึงไม่ต้องซื้อแต่เราก็ว่าเอ้ยแต่แค่ สองพันห้าร้อย เองนะเพื่อนบอกมึงไม่ต้องซื้อห้าร้อยมึงก็ไม่ใส่มึงไม่ได้เกี่ยวกับ สองพันห้าร้อย หรือร้อยหนึ่งหรือห้าสิบถ้ามันซื้อไปแล้วมึงกัดตีนมึงก็ไม่ใส่เอ็ดก็แบบเออดีที่เพื่อนเตือนสติไม่งั้นเอ็ดซื้อมาละก็เป็นอีกรองเท้าดีไซเนอร์อีกคู่หนึ่งที่ใส่ละสบายและชอบมากนะครับของ Dolce Gabbana ถ้าใครตาม ไอ จี เอส อะจะรู้ว่าเอ็ดใส่คู่นี้บ่อยมากเพราะว่าปกติเอ็ดชอบรองเท้า ผ้าใบที่เป็นสีขาวๆแต่คู่นี้จะเป็นคู่เดียวเลยมั้งที่มันมีสีๆอย่างเงี้ยแต่เอ็ดใส่เลยชอบแล้วเขาก็ไปเก็บงานให้ก็คืองานตรงเนี้ยตอนแรกที่ส่งที่ส่งเข้าไปก็คือมันจะถลอกเต็มไปหมดเลยแล้วก็พื้นตรงเนี้ยจริงๆมันไม่ได้ disturb เอ็ดนะแต่เอ็ดก็เออทำมาแล้วก็ดูสวยดีแต่นางไม่ได้ทาสีอะไรให้ใหม่นะนางแค่ clean ให้มันก็ได้ระดับนี้เลยแล้วก็ทำสีแค่ตรงนี้เองนะเห็นปะเขาก็ทำที่เท่าที่เขาจำเป็นแล้วเขาก็ไม่ได้ชาร์จแบบ over ซึ่งผลออกมาเอ็ดก็ เนี่ยเอามือจับได้เลยอะโคตรใหม่เลยซึ่งสภาพก่อนหน้านั้นก็คือเหี้ยเลยอะแต่นี่คือออกมาเรา happy ในใน condition นี้มันไม่ได้ออกมาแบบอุ้ยอีดอกเป็นคู่ใหม่ถ้าถ้ามึงอยากได้คู่ใหม่มึงไปซื้อใหม่โอเคป่ะอันนี้คือเข้าสปาออกมาก็คือเป็นสภาพที่เราแบบ use like new โอเคป่ะอันต่อไปเป็นรองเท้าคู่โปรดเพราะว่าอันนี้เป็นรองเท้าคู่แรกที่ เดินไป ไปเที่ยวกับแฟนเนาะแล้วแฟนบอกว่า อ่าโอเคโอเคก็เดินเข้าไปช้อปปิ้งเขาบอกเดี๋ยวฉันจ่ายให้มันเป็นมันเป็นมันเลยเป็น memory จริงๆมันไม่ได้ราคามันไม่ได้แพงมากนะมันของ Dolce Gabbana เหมือนกันราคาไม่ได้แพงมากแต่ว่ามันมีค่าทางจิตใจเอ็ดก็เลยบอกว่าเออคุณอ้นคะทำอะไรได้บ้างคะตอนเอาไปให้อ่ะ เออถ้าเป็นคนอื่นเขาเห็นเขาบอกมึงทิ้งเหอะคือสภาพมันเยินมากแล้วคือหนังลอกออกหมดเลยอ่ะเราเอ็ดลงฟู้ดให้ดูนะแต่เขาทำมาแล้วแบบว่า Happy อ่ะ ดูดิ เห็นปะเห็นจากดอกยางคือไปหมดแล้วอะแต่มันใส่สบาย คู่นี้เป็นคู่ที่ใส่สบาย แล้วเอชอบรองเท้าที่เป็นมินิมอลสไตล์แบบ Common Project สไตล์แบบเนี้ยเรียบๆเลย แล้วมันไม่ได้แบบสกรีนว่ากู Dolce Gabbana นะอะไรเงี้ย คือมันมันใส่สบาย แล้วมันราคาไม่โหด แล้วมันก็มินิมอลดี เอชอบ คือตอนนี้ใหม่แบบเห็นปะ <laughs> คือแบบเอามาทาบหน้าเขา clean แบบสะอาดมากเลย ฉันแบบใช้มือจับเลยเนี่ยดูดิ แล้วก็สิ่งสุดท้ายที่เหลือไว้มันคือกระเป๋าใบนี้นะคะ Coco Chanel ของเอสเองที่ใช้มาหลายปีแล้วก็ คือตอนนั้นมันมีปัญหาอะไรวะเอสอะไรก็ไม่รู้ว่าแล้วเอสเอาอีผ้าชามัวของอีชาแนลนี่แหละที่เขาบอกว่ามันเช็ดได้เลยค่ะ มันจะออกสรุปว่าออกจ้ะมันเช็ดไอ้รอยที่มันมันเป็นรอยอ่ะมันออกจริงๆ ออกตามรอยไปด้วยก็คือสีของกระเป๋าอีดอก คือเดี๋ยวส่งเราใส่รูปให้ดูคือมันจะมันมันจะถลอกแบบ ถ้าคนไม่ได้แบบ โอ ซี ดี มากก็จะไม่ได้ซีเรียสแต่เอสแบบเห็นแล้วแบบ กระเป๋าใบละแสนอะไรเงี้ยจะมีรอยไม่ได้หรอก็เลยส่งไปให้เขาดูแลให้เขาก็เก็บตามเท่าที่จำเป็นนะก็ดู ดูดูเปรียบเทียบเอาเลยจากวิดีโอที่แบบว่า before กับ after นะที่เอ็นลงให้ดูนะก็ดูนะครับเขาเก็บมุมให้ด้วย ซึ่งเราบอกมุมไม่ถลอกนะกระเป๋าใบนี้ใช้ฉันใช้ดีมากเลยนะ นางก็ ถ่ายรูปไว้แล้วนางก็บอกเนี่ยครับ ตอนที่คุณเอสส่งมามุมมันถลอกเขาก็เก็บให้ด้วยเอสก็บอกว่า ขอบคุณค่ะ อันนี้ก็เป็นแล้วเขานางก็เก็บ และที่ชอบก็คือเขาไม่ได้ทำอะไรที่แบบเนี่ยสมมุติเราไปเราก็มี insert ก็ของซัมโมกา <laughs> อีดอกขายทุกอย่างเนี่ยเขาก็เก็บในสิ่งที่จำเป็นเอ็ดก็บอกว่าเออข้างใน you ไม่ต้องทำอะไรหรอกเพราะมันไม่ได้ disturb เราเราใส่ bag insert ตลอดเวลา ก็สรุปออกมากระเป๋าใบนี้เป็นกระเป๋าที่รักมาก แล้วก็เหมือนใบใหม่เลย ก็ happy มาก แล้วมันจะมีไฮไลท์อีกอันนึงก็คือ กระเป๋า Hermes นะคะ Tote Bag ที่เอ็ดไปเจอที่จตุจักร
วายเพื่อนกระเป๋า Hermes ในราคาเจ็ดร้อยถ้าเป็นในช็อปอ่ะมัน ราคาใบนี้ก็เป็นหมื่นเนาะแต่ว่าสภาพก็เห็น ตามในวิดีโอเลยเนาะมันก็จะมีความแบบ คือใช้มาแบบเยี่ยมมากแล้วอะแต่เราไปดูว่าที่ Alleybagspa เขาจะแปลงโฉมน้องให้ได้ขนาดไหนนะจ๊ะ ไปดูเอา
เราจะเปิดให้ดูนะจ๊ะ one two three three อันนี้ เขาทำให้แบบดูดี คือมันดูดีขึ้นเยอะมาก เราจะถ่ายแบบถ่ายมุมอื่นให้ด้วยนะ คือคุณอ้นเขาทำสีให้ใหม่นะครับ ก็ ดูดีเลย ดูแบบดูโอเคมากๆ เอ็ด happy มาก พอดีเขาถามว่าจริงๆอะทรงกระเป๋าอะมันก็ทำทำได้แต่เอ็ดบอกว่าไม่เป็นไรแค่ทำสีก็พออะไรเงี้ยนางก็ขัดฮาร์ดแวร์ฮาร์ดวงฮาร์ดแวร์ให้นะครับ แล้วก็ทำสีใหม่ กระเป๋าเนี้ยมันจะดูวินเทจมันจะดูแก่นิดนึงใช่ไหมเราก็มี trick นิดนึงในการใช้ก็พอดีไปเจอน้องหมามานะครับหมาโยกของแบรนด์สีชัยนะครับเอ็ดซื้อมาจาก ไอ จี มี เอฟ ซี เขาบอกว่าเอ้ยอันเนี้ยน่ารักดีเป็นหนังจระเข้แท้เผื่อเอ็ดอยากได้เนาะเอ็ดก็ ลองดูอะไรเงี้ยเอ็ดก็ไปเจอตัวละไม่กี่บาทเองประมาณแปดร้อย เก้าร้อยจำไม่ได้อะเออก็ซื้อมานะครับสั่งมาจาก ไอ จี แล้วก็ส่งเร็วมากแล้วก็งานคุณภาพดีเลยพอใส่มามันก็จะออกมา หน้าตาประมาณนี้เอ็ดแบบชอบมากเลยอะน่ารักมากนะครับก็ นี่เก๋ข้างในให้ดูด้วยเราหาว่า ป้ายยาก็ป้ายยาจริงเขาดูแลจริงๆแล้วเขาบอกว่าย้อมหลายรอบมากมันก็ดู ใหม่เลยอะ แล้วที่สำคัญคือไม่มีกลิ่นเหม็นน้ำยาคือเขาใช้ของดีอะเพราะปกติเวลาไปย้อมถ้าแบบใช้น้ำยาเคมีแบบไม่ดีอะไรเงี้ยกลิ่นมันจะแรงแต่อันนี้คือ ไม่มีกลิ่นเลยเพราะเขาบอกว่าเหมือนย้อมแล้วเขาล้างให้แบบเหมือนเขารู้นะว่าเอ็ดเป็นคนค่อนข้าง skeptical เรื่องกลิ่นเคมีเรื่องกลิ่นอะไรที่มันไม่พึงประสงค์อะไรเงี้ยนางดูแลดีมากก็ถ้าใครสมมติว่ามีรองเท้าหรือมีอะไรลองติดต่อกับ Alleybagspa ไปทาง ไอ จี นะครับว่ามันทำอะไรได้บ้างที่ร้านเนี่ยที่เอ็ดชอบเพราะว่าอย่างที่บอกนะว่า คือเขาจะไม่ได้ขายฝันให้เราถ้าเขาทำได้เขาก็จะบอกว่าเขาทำได้ถ้าเขาทำไม่ได้เขาก็จะบอกว่าทำไม่ได้ถ้าอะไรที่มันต้องทำเขาก็จะแนะนำถ้าอะไรที่ไม่จำเป็นต้องทำเขาก็จะไม่แนะนำอย่างไอใบกระเป๋าตังค์ของซองของเอ็ดเนี่ยเอ็ดบอกเขาบอกว่าจริงๆอ่ะมันทำได้ให้ใหม่เลยแต่ว่าต้องแงะเหล็กออกมาซึ่งเขาบอกว่าถ้าให้เขาแนะนำเขาเขาไม่แนะนำแต่เขาทำได้ เอ็ดก็งั้นไม่ทำค่ะเขาบอกไม่ทำอ่ะดีแล้วครับอะไรเงี้ยคือคุณอ้นที่เป็นเจ้าของน่ารักมากลองติดต่อเขาไปดูหวังว่าเพื่อนๆจะได้รับประโยชน์และความบันเทิงไม่มากก็น้อยนะคะ ยังเปิดรับงานรีวิวเรื่อยๆนะครับใครชอบวิดีโออย่างนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Eddy Voyage สามหกห้าด้วยค่ะอย่าลืมไปตาม ไอ จี ด้วยนะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะบาย
รับงานเอ็นค่ะ ติดต่อพรีเซนเตอร์สาวสวยได้ตามที่อยู่ที่ให้ไว้ด้านล่างนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ บาย